ช่วง Healthy Wealthy สนับสนุนโดยน้ำมันพืชมรกต
สวัสดีครับผมเชฟคำมูลจากร้านเชฟคำมูลสุทธิสารครับ เมนูแนะนำวันนี้มีชื่อว่าทามาโงยากินะครับ ส่วนผสมนะครับเริ่มแรกจากเป็นน้ำซุปสต๊อกน้ำซุปน้ำซุปปลาแห้งนะครับผมไข่ที่มีหกใบต่อม้วนที่เราจะเตรียมไว้นะครับผมครับ ต่อมาก็จะมีเกลือ มีน้ำตาลครับผมแล้วก็มีมิรินนะครับผมขั้นตอนการทำนะครับ ผมจะเอา น้ำซุปสต๊อกมานะครับผมครับสักประมาณเกือบครึ่งกระบวยนะครับ มิรินนะครับผม เอาสองช้อนกาแฟนะครับผมครับ ต่อมาก็จะเป็นน้ำตาลครับผม เกลือประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของช้อนนะครับ แล้วก็ตีให้ ให้เกลือน้ำตาลให้ทุกอย่างนี้แตกก่อนนะครับผม ต่อมาก็เป็นการตอกไข่ใส่นะครับ ตีไข่ให้แตกนะครับ ต่อไปผมก็จะนำกระทะมาวอร์มนะครับทีนี้ เดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำมันมรกตนะครับผมครับ เลี้ยงกระทะก่อนนะครับเลี้ยงกระทะเพราะให้กระทะนี้ได้ได้ที่ก่อนกันไม่ให้ไข่ไปติดกระทะนะครับผม จะออกมาสีน้ำตาลหน่อยนะครับก็เริ่มม้วนได้เลยครับ เราก็จะโยกไข่ไปข้างหน้า เพื่อจะเทเทไข่ ส่วน ที่เตรียมเอาไว้อีกทีหนึ่ง ต่อไปก็จะเป็นการ จัดแต่งใส่จานแล้วนะครับผมครับ เสร็จแล้วครับผมเมนูทามาโงยากิจากร้านเชฟคำมูลนะครับ